พูดถึงพี่กงยูนิดนึงนะคะ พี่กงยูก็เคยสัมภาษณ์ถึงน้องลิซ่านะเอาดีๆ ซึ่งน้องลิซ่าค่ะ สองพันสิบเก้า ช่วงปี สองพันสิบเก้า แหละ หากย้อนไทม์ไลน์นะคะ น้องลิซ่านี่ก็บอกว่าชอบชอบโกบินมากๆเลยค่ะ เป็นแฟนตัวยงของพี่กงยูค่ะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เสียงลิซ่านะเสียงแอด พี่จี้บอกมีอะไรอยากบอกพี่เขาก็รีบเลย น้องลิซ่าก็เลยบอกหนูอยากถ่ายรูปกับพี่กงยูค่ะ พอว่ามา สองพันยี่สิบห้า แม่งานหลุยส์วิตตองทำน้องลิซ่าปึ้งนะคะ ได้แชร์รูปภาพคู่เมนละ ดูน้องก็กลั้นเขินจนแก้มพองเลยนะคะ ไอ้เต้าแอบอีสานเมนเวอร์เด้อลมหายใจภาคพื้นเอเชียนะคะ คนนี้อ่าจากที่ไปเมาส์มอยในรายการวันนั้นนะคะ สู่วันนี้ค่ะนี่ก็คือที่มาที่ไปเนาะว่าน้องลิซ่าชอบโกบินจะชอบพี่กงยูเด้อประมาณนี้นะคะ แล้วก็ความปรารถนาของฉันก็คือถ่ายรูปกับพี่กงยูเขาอ่ะเป็นสเปคฉันเลย ซึ่งคำนี้ของน้องลิซ่านะคะ ก็เป็นมีมหนักมาก ทุกคนเอาไปเล่นนะจ๊ะชอบศิลปินคนไหนเราก็ไม่ต้องกักนะคะ เพราะว่าเออ เรามีความชอบอยู่มาก บอกเลยว่าจากติ่งในวันนั้นนะคะ complete ในวันนี้ค่ะเต้าลีดคือมีแฟนคลับเขา play คลิปบทสัมภาษณ์ของพี่กงยูนะคะ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ แล้วล่ะ พี่กงยูบอกว่าผมเห็นผ่านผ่านในบทความ เธออยากได้ลายเซ็นผมเลยส่งไปให้ไม่ได้ให้ด้วยตัวเองหรอกงานเธอกำลังน่าทึ่งมากในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปที่มีแฟนๆทั่วโลก ผมเลยบอกว่าจะเป็นกำลังใจให้ผมรู้สึกขอบคุณ เพราะนั่นหมายความว่าเธอดูงานของผมด้วยความรักอ้าวทุกคนเราจะนวยแล้วก็เป็นไบโพล่าไปหมดแล้วนะคะเนี่ยเลิศมากค่ะสานฝันน้องมาลงแล้วจ้าเรียกได้ว่าความปรารถนาของน้องลิซ่าเป็นจริงแล้วค่ะ ห้า ปีผ่านมามีรูปคู่กับกงยูแล้วน้องลิซ่าเป็นคนที่ลงรูปคู่เองเลย ดูจากรูปนะคะเขินโอป้ามากๆใช่ไหมคะอย่างไรก็ฝาก engage ให้น้องลิซ่าด้วยนะ